ค่ะ มาวันเนี้ยพามาดู ผลงานที่เคยตัดไว้ ถ้าใครได้ติดตามหรือเข้าไปดูที่เราเคยถ่ายคลิปไว้นะคะ เรื่องการมาตัดหน่อว่าเออเนี่ยตัดหนึ่งหน่อมันก็จะแตกออกเป็นสองหน่อเห็นไหมเนี่ยนี่หน่อที่เราตัดไปมันก็แตกขึ้นมาเป็นสองหน่อเพราะว่าเราไว้ตา เราตัดใช้เลื่อยตัดมันก็จะมีนี่อันนี้ก็เหมือนตัดหนึ่งหน่อได้สองหน่อเหมือนที่เราบอกตัดหนึ่งได้สองตัดสองได้สี่นะคะ เห็นไหมมันเป็นหน่อ เห็นไหมว่ามันเป็นหน่อจริงๆนี่ เดี๋ยวพอนั้นก็ปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นมาให้มันเริ่มเป็นเนื้อหน่อไม้เราก็สามารถตัดออกได้นะคะ นี่ดูอย่างกรณีนะคะ แล้วเราก็จะ แล้วเราเคยในคลิปเราเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการไว้ลำใช่ไหมคะนี่ นุชจะพามาดูนะคะ <coughs> เห็นลำนี้ไหมคะ ภาษาที่เขาเรียกอะไรนะเนี่ยหน่อนางหน่อนางคือหน่อที่มันขึ้นตรงจากดินขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้แตกเป็นแบบตัวนี้อันนี้เขาเรียกที่เขาเรียกว่าอะไรนะตาเต่าใช่ไหมเออนี่นะคะนี่ตัวเนี้ยคือเรารอให้หน่อมันใหญ่ปุ๊บเราก็ตัดเอาไปกินได้ค่ะส่วนตัวเนี้ยเห็นไหมลำมันขึ้นจากดินสังเกตดูนะคะเห็นไหมมันตรงขึ้นมาเลยนี่ลำหน่อเนี้ยเราจะเอาไว้เป็นลำใหม่นะคะ เขาถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ติดตามเข้าไปในเพจใหญ่ของบ้านสวนธนาคารดินได้นะคะ อันนี้สำหรับนี่ข้อมูลที่นุชพามาดูเนี่ยค่ะลำเนี้ยอะไรนะหน่อนางไว้เป็นลำใหม่ ส่วนพวกนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรตาเต่าก็รอแค่ว่าหน่อมันใหญ่แล้วก็ตัดเอาออกมากินได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ตัดหนึ่งออกสอง ตัดหนึ่งออกสองเห็นไหมพอเราตัดสองหน่อเราได้สี่หน่อหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมคะ นี่เลยโอเคค่ะวันนี้พามาดู ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนปลูกไผ่หรือมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะคะรายละเอียดหลายๆอย่างคือเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะไม่คือเราไม่ได้กักข้อมูลเราปลูกมายังไงเราสังเกตเห็นแบบไหน เราก็แค่มาอธิบายเล่าสู่กันฟังนะคะเราไม่ได้เก่งกว่าใครหรือไม่ได้ว่าใครไม่เก่งแต่ว่าเราคือมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์กันได้ค่ะ นะคะสนใจสอบถามหรือว่าอยากถามอะไรก็ถามมาในใต้คลิปได้หรือก็ติดต่อมาในเพจเราได้ ตอบช้าอย่าว่ากันนะคะพอดีคือมันหลายอย่างมันหลายเพจอะบางทีมันก็ไปเห็นช้า 4-5 วันแต่ก็ไปตอบอยู่นะคะอย่าบ่นอย่าว่ากันนะโอเค พามาดูค่ะ แค่นี้นะคะไผ่ตงลืมแล้ง